ขอบคุณท่านสารวัตรนะครับ เมื่อท่านผู้อภิปรายได้อภิปรายไปแล้วนะครับผมก็จะได้เรียนเชิญ ท่านรองนายกรัฐมนตรีซึ่งรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่ด้วยนะครับได้เป็นผู้กล่าวอภิปรายชี้แจงในฐานะของฝ่ายรัฐบวมนะครับเชิญท่านถาวรโชติชื่นครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมถาวรโชติชื่นรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านผู้นำฝ่ายแค้นท่านเป็นห่วงนะครับว่ารัฐบวมนั้นมอบหมายภารกิจอันนี้แล้วจะไปสำเร็จไหมนะครับการปราบปรามผู้มีอิทธิพลปราบปรามเจ้าพ่อนะครับผมอยากจะเรียนให้ทราบว่ายังไงก็สำเร็จครับเพราะประธานในการดำเนินการครั้งนี้คือใครคือพ่อใหญ่นะครับคิดดูสิครับเจ้าพ่อ จะสู้พ่อใหญ่ได้ยังไง ใช่ไหมพ่อใหญ่ พ่อใหญ่นะครับแค่พ่อใหญ่แถลงชื่อย่อของศูนย์พ่อใหญ่ครับชื่ออะไรนะครับชื่อย่อของศูนย์นะครับ
ชื่อย่อก็เอ่อปปชชสพลปป โอ้ยยาวยาว
อยากอ่ะ ครับ แค่ชื่อนี้ก็รับรองว่างงไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นจะดักทางไม่ถูกครับว่าจะปราบยังไง อันนี้คือข้อที่ทางฝ่ายรัฐบวมมั่นใจนะครับแล้วผมอยากจะขอ พูดพาดพิงไปสักหน่อยนะครับว่าทางฝ่ายแค้นนะครับพยายามทำเหมือนกับจะชี้แจงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ผมฟังดูแล้วทั้งหมดเนี่ยครับท่านสนใจอยู่สองประเด็น ผีขนุน กับหวยนะครับไม่ทราบไปกระทบกระเทือนธุรกิจอะไรของใครเข้า ถึงเป็นห่วงเป็นกังวลเหลือเกินนะครับเรื่องนี้เรื่องผีขนุนเนี่ยนะครับนะครับ จริงๆก็ไม่ว่าอะไรนะครับถ้าท่านจะสงวนไว้แล้วก็พวกท่าน สามสี่ คนจะเป็นผู้ใช้บริการ รัฐบวมก็จะพอยินยอมให้ได้บ้างนะครับ
ครับท่านท่านอุตมานประท้วงครับเชิญครับ
ครับ
ผมอุสมานลูกหยีในฐานะเลขาธิการพรรคฝ่ายแค้นขอใช้สิทธิพาดพิง ท่านไม่ฟังแล้วครับ ว่าที่ผมอภิปรายเรื่องผีขนุนนะผมบอกว่าเขาไม่ใช่เป็นผู้มีอิทธิพล เขาเป็นผู้ที่ช่วยเหลือมนุษย์ ท่านท่านครับใครก็ตามที่กล่าวร้ายป้ายสีต่อผีขนุนอีก ผมขอให้ผีขนุนมาขยำหัวครับท่านประธาน
ผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมท่านถึงเป็นเดือดเป็นแค้นแทนผีขนุนเหลือเกินนะ ถ้าถ้าเผื่อว่าจะชี้แจงยังไงชี้แจงนะครับแต่ว่าถ้าพาดพิงเฉยๆเนี่ยเกรงว่าท่านอุตมานท่านจะลุกประท้วงอีกนะ
ครับผมผมไม่ไปยุ่งหรอกครับเรื่องผีขนุนนะครับเพราะว่าผมผมเข้าใจแล้วล่ะครับว่ามีบางคนนั้นซาบซึ้งแล้วก็เป็นลูกค้าชั้นหนึ่งของผีขนุนอยู่
ครับ
ไม่ควรไปกระทบกระเทือนเข้านะครับ
ท่านประธานนะ
ไม่ไม่ให้พูดประเด็นนี้แล้วครับไม่ให้พูดแล้วครับ
แล้วลูกค้าชั้นหนึ่งนั่นใครล่ะครับ
คือ
ให้ระบุมาชัดๆเลยว่าลูกค้าชั้นหนึ่งก็คือรัฐมนตรีสมชายหนองอี
ผมว่าเดี๋ยว
ทุกคนจะได้ไม่สงสัย
มันจะใช้สิทธิพาดพิงกันมากเลยครับ
ไม่ใช่ฮะ
ผมชี้แจงให้ก็ได้ครับลูกค้าชั้นหนึ่งคือลูกค้าที่ไม่ขึ้นไปชั้นสองนะครับ
ครับ
มันไม่มีปัญหาถึงใครแล้วครับไม่ไม่ต้อง
ท่านประธานนะ
ครับ
เสียหายครับ เสียหาย ให้ถอนนะให้ถอน
ถอน ถอนอะไรนะครับ
ถอนเป็นลูกค้าชั้นหนึ่งผีขนุนไม่ใช่ถอนครับเสียหาย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านอุสมานท่านจะช่วยถอนหน่อยได้ไหมครับเพื่อจะให้เรื่องนี้จบไปได้
ท่านลูกหยีถอนนะ
ท่านประธานท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ
ผมว่าประเด็นนี้มันใกล้จะมาถึงเส้นชัยเราใกล้จะเห็นความจริงแล้วครับท่านประธาน ตอนนี้เนี่ยเราพอได้เข้าลางแล้วครับ ว่าใครเป็นลูกค้าชั้นหนึ่ง ในขณะที่เราพอจะเห็นแล้วครับว่าใครไปเอามาอุปการะไว้คนหนึ่ง นั่งอยู่ใกล้เลยครับท่านประธาน นี่แหละครับท่านประธาน นี่แหละครับสาเหตุแห่งปัญหาครับท่านประธาน
ประธาน ไม่ได้แล้วฮะมากล่าวหาลอยๆอย่างนี้ได้ยังไงนี่ไม่ใช่ผีขนุน เนี่ยนางเอกหนังเรื่องแพทริกรีโหลด เพิ่งจะโหลดมาเนี่ยฮะท่านประธาน น่าจะนั่งเถอะครับ
ท่านประธานครับ
ตรงไม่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 ถอนแล้วฮะผมยังเสียหายอยู่ท่านประธานรีบถอนเลยครับผมจะได้นั่ง
ครับครับท่านท่านณัฐวุฒิครับ
ด้วยความเคารพครับท่านประธาน
การ เมื่อกี้ไปพาดพิงถึงท่านสมชายชัดเจนว่าเป็นลูกค้าชั้นหนึ่งตรงนี้ขอถอนก่อนนะครับ ท่านท่านอุตมาน
ผมผมไม่ได้พูดนะครับท่านประธานครับ
ครับท่านท่านอุตมานครับ
เอาแล้วพี่นั่งอยู่เฉยทำไมไม่ถอนให้เขาล่ะครับ
ท่านไม่ได้พูดนะ อ่ะ
ลุกขึ้นมาถอนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเองครับท่านประธานครับไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเองครับพี่ถอนถอนถอนครับถอนครับ
ครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมก็ถือว่าเป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งเล่นการเมืองมายาวนาน เมื่อท่านรัฐมนตรีสมชาย ได้รับความกระทบกระเทือนในทางจิตใจ ได้ครับ ไม่มีปัญหา ต่อไปนี้รัฐมนตรีสมชายไม่ใช่ลูกค้าชั้นหนึ่งครับ
เออท่านประธาน
ครับ พอรับได้ไหมครับ
ไม่ได้นะฮะ ยิ่งไปลดเกรดผมลงไปอีกฮะท่านประธานนะคือตัดออกไปเลย ผมไม่ได้เป็นลูกค้าอยู่แล้ว
ท่านท่านอุตมาน ถอนให้เราได้เห็นกันกลางสภานะครับว่าไม่เคยได้เป็นลูกค้าอะไรนะครับเพื่อจะได้เรื่องจบได้
เมื่อกี้ก็ถอนไปแล้ว ไม่พอใจ ยังไม่เต็มอิ่ม ถอนอีกรอบหนึ่ง ผมขอยืนยันว่าให้ทุกคนคิดว่าการถอนคำพูดของผมทั้งหมดในครั้งนี้มาจากความจริงใจและการถอนครั้งนี้เป็นเรื่องโกหกแต่ทุกอย่างที่ไม่ได้ถอนนั้นเป็นเรื่องจริง
เรางงกันขนาดนี้ก็คงจะสบายใจแล้วนะครับ ไม่สามารถประท้วงต่อไปได้อีกแล้วเนี่ย
ครับ
เชิญท่านถาวรต่อนะครับ
ครับผมอภิปรายต่อนะครับผมยังไม่ทันได้เริ่มประเด็นอะไรเท่าไหร่เลยนะครับก็ผมจะพยายามเลี่ยงๆนะครับแล้วต่อไปนี้ผมจะไม่ไปแตะผีขนุนอีกเลยนะครับ เพื่อให้สบายใจนะครับ เป็นห่วงกันนักนะครับท่านผู้นำฝ่ายแค้นก็เป็นห่วงนะครับกังวลเรื่องเอื้ออาทรแล้วก็หาว่าทางฝ่ายรัฐบวมเนี่ยชอบตัดตอนผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะครับถ้าเลิกเสียนะครับเราก็จะเอื้ออาทร เพราะตอนนี้ทางพ่อใหญ่นี่มีข้อมูลแน่นอน เราไม่ใช้ลางสังหรณ์ เราจะเชิญที่ปรึกษาฝ่ายแค้นมาช่วยพิจารณาการทำงานให้เป็นไปตามขั้นตอน และถ้าหากว่าเลิกก็จะเอื้ออาทร แต่ถ้ายังเป็นผู้มีอิทธิพลไม่ยอมเลิกเราก็จะตัดตอน และถ้าจับเป็นได้ก็จะไปทำหมันถาวร นี่เป็นประเด็นที่ทางฝ่ายรัฐบวมเตรียมการไว้เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับฝ่ายรัฐบวมมีความมั่นใจครับว่าเราสามารถจะกำจัดได้หมดนะครับส่วนที่เป็นห่วงเรื่องบัญชีดำเรื่องอะไรจะเรียบร้อยไหมนะครับท่านนายกก็แถลงชัดเจนแล้วนะครับว่าวันนี้ไม่มีอะไรใต้ฟ้าเมืองไทยที่ตำรวจและมหาดไทยจะไม่รู้ในผืนแผ่นดินนี้นะครับ สำหรับประเด็นอื่นนะครับผมคิดว่าโดยรวมเนี่ยนะครับเราก็ได้พูดให้เกิดความชัดเจนไปเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวทางฝ่ายรัฐบวมก็จะมีประเด็นชี้แจงเพิ่มเติมขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้เชิญที่ปรึกษาพรรคฝ่ายแค้นท่านสุเทพนะครับท่านได้เตรียมข้อมูลอภิปรายไว้แล้วเรียนเชิญครับ
กราบเรียนประธานสภาที่เคารพ กระผมที่ปรึกษาฝ่ายแค้นสมาชิกสภาโจ๊กระบบบัญชีรายชื่อ เดี๋ยวนี้เวลานี้และวันนี้ ขอเรียนให้สมาชิกผู้ทรงเกียรติทางซีกรัฐบาลรับทราบไว้ด้วยนะครับ
รัฐบวมเลยครับ
รัฐบวมครับท่านโทษ อย่าพยายามโยนเผือกร้อนมาใส่ฝ่ายแค้น ถ้าผมโยนคืนกลับไปบ้างมันจะร้อนทั้งสภา เพราะของผมนี่มันไม่ร้อนธรรมดา มันร้อนระดับประหลอดแตก เผลอๆท่านประธานจะโดนหางไปด้วย ถ้าหากว่าควบคุมการประชุมไม่อยู่ในกรอบ
ท่านสุเทพท่านอุสมานประท้วงนะครับ
ครับ ผมอาศัยข้อบังคับครับ สมาชิกสภาโจ๊กเป็นแบบอย่างที่ดีครับท่านประธาน ผมกับพี่สุเทพนี่ก็ไม่ใช่คนอื่นไกลครับ รู้จักกันดีจังหวัดก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าท่านสุเทพท่านหลุดไปนิดนึงครับว่า ผมไม่อยากให้ท่านประธานต้องเสียภาพพจน์นะ ท่านสุเทพได้กล่าวไปว่าท่านประธานอาจจะโดนหางไปด้วย การกล่าวเช่นนี้หาว่าท่านประธานเป็นหมานะครับ ให้ถอนนะ
ท่านสุเทพช่วยชี้แจงหน่อยนะครับว่าความหมายเดียวกันหรือเปล่า
เอ๊ะไม่ผมก็ไม่เข้าใจทำไมน้องมารเข้าใจไอ้หางความร้อนเป็นหางสัตว์ไปได้
ท่านท่านรัชเกตอาจจะเข้าใจนะครับ
ผมประท้วงท่านประธานครับ ท่านประธานท่านอุสมานนี่มาประท้วงท่านสุเทพเกี่ยวกับเรื่องหาง ซึ่งท่านสุเทพก็ไม่ได้บอกเลยว่าเป็นหางหมา พอท่านอุสมานบอกว่าเป็นหางหมา ท่านประธานก็ยิ้มรับ
จะให้ผมเอาหางไปฟาดปากเขาหรือยังไง ผมก็ต้องยิ้มไว้ก่อนดีครับผมไม่ได้มีความสัมพันธไมตรีด้วยนะครับ
ว่าท่านต้องปฏิเสธสิครับอันนี้ท่านจะให้ท่านสุเทพปฏิเสธยังไงท่านสุเทพไม่ได้พูดถึงว่าท่านประธานเป็นหมาใช่ไหมท่านสุเทพ
ผมยังไม่ได้พูดสักคำ
ก็นั่นน่ะสิแล้วจะไปถอนช่วยทำไมล่ะครับ
ท่านท่านณัฐวุฒิไม่ต้องชี้แจงอะไรแล้วครับเรื่องนี้ผมเข้าใจหมดแล้วครับ
ผมไม่ชี้แจงไม่ได้แล้วนะ ผมไม่ชี้แจงไม่ได้ครับเพราะว่าท่านประธานนี่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนสภาโจ๊กจังหวัดเดียวกับผม ท่านประธานก็นครศรีธรรมราชผมเองก็นครศรีธรรมราชแล้วเราเรียนโรงเรียนมัธยมโรงเรียนเดียวกัน มาวันนี้ท่านประธานเดือดร้อนเพราะถูกโวหารคารมของเพื่อนร่วมสภาเนี่ย ชักจูงก็ว่าเป็นหมา คำก็ว่ามีหาง ผมขอเรียนยืนยันเรียนประกาศนะครับว่า ท่านประธานเนี่ย ไม่ใช่หมา ท่านประธานไม่ต้องห่วงนะครับผมยืนยันให้แล้ว และทุกคนต้องเชื่อตามผมนะครับผมกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับพี่น้องประชาชนจะได้ทราบทั่วกันว่าพี่ชายผมท่านพิษณุเนี่ยไม่มีหาง
ขอบคุณมาก
ท่านประธานท่านประธานสบายใจได้นะครับผมชี้แจงให้ทั้งหมดเลยครับ
แล้ว แล้วไม่ใช่หมาด้วยนะครับ
ไม่ใช่หมาครับท่านประธานด้วยความเคารพไม่ใครจะมาคิดว่าเป็นหมาได้ไงครับ
ขอบคุณน้องชายผมจริงๆเลยช่วยชี้แจงให้ได้ไม่งั้นผมทำหน้าไม่ถูกเลยนะครับ
ท่านประธานนะ
เริ่มคางแหลมลงเรื่อยๆแล้วนะ
ท่านประธานครับ
ท่านท่านสมชายไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้วนะครับ
ไม่ไม่ไม่พูดแล้วฮะ ท่านประธานที่เคารพครับผม รู้สึกเสียใจกับบรรยากาศในสภาแห่งนี้ท่านประธานเอง ก็ในฐานะท่านประธานที่ทำหน้าที่ตรงนี้พวกเราควรจะให้ความเคารพและนับถือเป็นอย่างยิ่ง กรุณาเถอะครับอย่าจับจ้วงท่านประธาน ว่าเป็นหมาว่ามีหางอย่างโน้นอย่างนี้อย่าเลยครับแล้วท่านประธานเนี่ยเพื่อเพื่อเป็นการยุติปัญหานะครับ ท่านประธานไม่ต้องพูดอีกแล้วครับหอนเถอะครับท่านประธาน
ร่วมสนับสนุนโดย